ตอนที่13อยู่นานๆได้ไหม เป็นมากนะ มินยังคงวุ่นวายอยู่กับงานประดิษฐ์ที่กองอยู่ตรงหน้าเขาจึงไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดจิกกัดของทามสักเท่าไหร่ ลวดขดหนึ่งวางอยู่ตรงหน้าของหญิงสาวที่นั่งอยู่กับพื้น ในขณะที่มินได้ตัดลวดขดนั้นเป็นความยาวระยะหนึ่งด้วยคีมที่วางอยู่ข้างๆลวดที่อยู่ในมือของมินถูกถักซ้อนไปมาอย่างเป็นระเบียบเส้นสายแต่ละสายถูกถักแน่นจนปลายทั้งสองข้างมาบรรจบกันเหมือนกับแหวนดีๆที่เขาขายกันในร้าน คนนี้มึงจริงจังเลยเหรอ ทามเอ่ยขึ้นในขณะที่เขานั่งเอามือเท้าคางอยู่บนขอบเตียงมองดูหญิงสาวที่ยุ่งอยู่กับงานฝีมือที่กำลังนั่งอยู่บนพื้น เขาก็นิสัยดีนะ จ้าแม่คนสวย ทามตอบด้วยน้ำเสียงกระแนะกระแหน เอาเข้าจริง การมีแฟนของมินครั้งนี้ทำให้ทามค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจ เพราะความรักครั้งนี้มินไม่ได้บอกอะไรกับเขาให้ได้รู้เลยซึ่งเมื่อทามลองกลับมาทบทวนกับตัวเองก็พอจะเดาได้ว่าถ้ามินรีบบอกเขาก็จะเป็นเหมือนทุกครั้งที่จะพยายามให้มินตัดใจแล้วตั้งใจเรียนอย่างที่แม่ของมินฝากไว้ แต่นั่นก็คงไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญอะไรหรอก เพราะวันนี้ทามก็จะมาเล่าเรื่องความรักของตัวเองให้มินฟังอยู่เหมือนกัน มึง กูมีอะไรจะเล่า ทามกดเสียงตัวเองต่ำลงเพื่อให้ดูเหมือนว่าเรื่องที่เขากำลังจะเล่าเป็นเรื่องที่จริงจังเป็นอย่างมาก มินเงยหน้าขึ้นจากภาระงานที่อยู่ในมือ อะไรวะมึง ความเขินอายพอเป็นพิธีของทามเริ่มปรากฏขึ้นบนสีหน้า พร้อมกับการบิดตัวจนเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลก กูว่า กูชอบคนหนึ่งอะ แหมเดี๋ยวนี้ไม่เบานะ กล้าพูดนะ ที่หล่อนเนี่ยอุตส่าห์นั่งทำแหวนให้กับผู้ชายในวันเกิดกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย อ่ะใครหรอ มินทำท่าเงี่ยหูฟังรอคำตอบจากทาม เขา อะไรนักหนา มินพูดขัดขึ้นมาในขณะที่ทามมัวแต่พูดวนอยู่แต่คำเดิม ทามสูดลมหายใจเข้าก่อนที่จะพูดความในใจออกมา เขาเป็นเพื่อนในโรงเรียนใหม่กูอะอยู่ห้องเดียวกัน มินเงียบไปสักพักเธอได้แต่ทำหน้าเหวอกับสิ่งที่ได้ฟัง คนอย่างทามเนี่ยนะ กำลังมีความรัก เฮ้ยเพื่อนฉันจะมีแฟน มินกรีดกราดออกมาด้วยความดีใจพลางเอามือมาตีที่เข่าของทามไม่หยุด พอเลยพอเลย นี่เล่าเรื่องของตัวเองหมดแล้วแล้วมึงอะ เล่าเรื่องของมึงบ้างเลย มินหยุดหัวเราะและกลับมานั่งทำแหวนของเธอต่ออย่างกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องมาเนียนกูรู้จักปะ ทามยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่เป็นการกดดันให้มินตอบ ซึ่งมินก็เล่นด้วย มินยื่นหน้าเข้ามาใกล้ทามอย่างผู้ชนะที่สามารถทำให้ทามอยากรู้ได้ ก็อาจจะ ทามทำหน้านึกคิดว่าเขาคนนั้นคือใคร เพื่อนโรงเรียนเก่าหรอ ก็คงไม่ใช่ เพื่อนที่มินเป็นพิเศษหรอ ก็ไม่น่าจะใช่อีก เสร็จแล้ว สวยไหม มินชูแหวนที่เธอเพิ่งทำเสร็จอย่างภาคภูมิใจ ทามก้มหน้ามองรายละเอียดของแหวนนั้นอย่างตั้งใจ เพราะหลังจากที่พวกเขาเพิ่งเลิกเรียน มินก็ลากเขามาที่บ้านของเธอ เพื่อที่จะให้ทามมาช่วยวิจารณ์หน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งทามก็นั่งรอมินทำมาตั้งแต่4 โมงเย็นจนตอนนี้เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้ว แหวนขดลวดที่ถูกถักทอแข็งแรง แต่ละเส้นประสานกันอย่างละเอียดเป็นเหมือนกับเปียผม เท่าที่ดูทามก็รู้สึกได้ว่ามันสวยแบบเรียบๆ แต่ในใจลึกๆ ทามยังคงรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่าง กูว่ามันก็สวยนะ สวยแล้วแหละ แต่ กูว่ามันเหมือนขาดอะไรบางอย่างว่ะ ทามก้มหน้าดูแหวนที่อยู่ในมือของมินอย่างจริงจัง จนหน้าเกือบชิดติดกับแหวน ซึ่งนั่นก็ทำให้มินอดยื่นหน้าเข้ามามองแหวนด้วยไม่ได้ กูก็รู้สึกอย่างนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มอะไรดี มินพูดเสริม ทามหยุดคิดไปพักใหญ่ แต่ทันใดนั้นก็เหมือนกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างออก รู้แล้ว สลักชื่อไง ชื่อ มินพูดทวนคำพูดของทาม ในขณะที่ทามก็พยักหน้าตอบ มึงว่า มันจะไม่ดูแสดงความเป็นเจ้าของไปหรอวะ นั่นแหละดี สลักชื่อมึงสองคนไปเลย ของแบบเนี้ย ยิ่งต้องแสดงความเป็นเจ้าของ คนสมัยนี้ชอบเห็นแก่ตัว โฉบตัดหน้าไปอย่างหน้าด้านๆ มินได้แต่อึ้งกับ inner ของทามที่ตอนนี้ดูไม่ต่างไปจากตัวโกงในละครหลังข่าวที่ทามชอบดูสักเท่าไหร่ อ่ะลองดูก็ได้ ทามยิ้มตอบที่มินเชื่อความคิดเห็นของเขา แล้วทามก็มองออกไปนอกหน้าต่างห้องของมิน ที่มีผ้าม่านลูกไม้สีขาวปิดอยู่ เขาเห็นว่าตอนนี้ท้องฟ้าได้มืดแล้ว ถนนหน้าบ้านที่เป็นถนนเล็กๆ เปิดไฟสีเหลืองเหมือนทุกครั้ง ทามได้แต่คิดว่า ห้องมินตอนนี้มันก็แทบจะเหมือนห้องของเขา เขามาบ่อยมาก เรียกได้ว่ามาตั้งแต่เด็กๆ แต่ของในห้องมินก็แทบจะไม่เปลี่ยนไปเลย ถึงจะเปลี่ยนไปก็อาจจะมีแค่นิดหน่อย โปสเตอร์สุดคูลที่ติดอยู่บนหัวนอนในตอนเด็ก ตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นโปสเตอร์ระบบย่อยอาหาร ถัดมาก็เป็นโปสเตอร์ระบบหมุนเวียนเลือดที่แสดงการทำงานของหัวใจ เท่าที่ทามจำความได้ ความฝันตั้งแต่เด็กของมินคือการได้เป็นหมอ แถมมินยังเคยบอกกับทามตอนเด็กตอนที่เขาเป็นโรคหัวใจรั่ว ว่าเธออยากเป็นหมอเพราะจะได้มารักษาโรคหัวใจรั่วของทามได้ เรื่องความทรงจำในวัยเด็ก นี่คงเป็นอะไรที่คิดถึงเมื่อไหร่ก็ทำให้ยิ้มได้เสมอจริงๆ แต่ไม่ทันที่ทามจะนั่งคิดถึงอดีตจบ สายตาก็เหลือบไปเห็นว่า การสลักชื่อบนแหวนของมินใกล้จะเสร็จลงแล้ว ลวดถูกตัดให้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทับบนแหวนวงนั้น M ทามเดาได้ไม่ยากว่าคงหมายถึงมิน แต่ตัวอักษรอีกตัวนี้สิ มันคืออะไร ไอเหรอ ตัวข้างๆอ่ะ ทามถามด้วยความสงสัย มินหันหน้ามามองเหมือนกับว่าเธอเป็นพิธีกรในรายการเกมโชว์เวลาที่ผู้เข้าแข่งขันตอบคำถามผิด ตัวที แต่ขีดบนอะยังไม่ได้ทำ ทามได้แต่พยายามนึกว่าคนรอบตัวเขาที่ขึ้นต้นด้วยตัวทีมีใครกันบ้างนะ ใครวะ ขึ้นต้นด้วยตัวที มินยื่นหน้าเข้ามาหาทามเหมือนจะกระซิบ เพราะเธอไม่อยากให้คนในบ้านได้ยิน ทอนโรงเรียนมึงอะ ทอนทอนอะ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 ทอนโรงเรียนทอนทอนทอน เสียงกระซิบที่ดังกว่าเสียงตะโกนของมินในวันนั้น ยังคงดังก้องสะท้อนอยู่ในหูของทามจนถึงวันนี้ เป็นวันแรกที่ทามรู้ว่ามินชอบใคร และเป็นวันแรกที่ทามค่อยๆกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ภาพแหวนที่ทำมาจากลวดสลักชื่อ โดยมีจุดประสงค์ในการแสดงความเป็นเจ้าของ ไม่ให้พวกเห็นแก่ตัวหรือพวกหน้าด้านมาโฉบตัดหน้าไป โดยคนที่ให้ไอเดียนี้ก็คือทามเอง และตอนนี้ก็เป็นทามเองที่กำลังจะย้ำคำว่าเห็นแก่ตัวให้กลายเป็นจริงในวันที่เขาตั้งใจจะลบคำนั้นออกไป ทามจ้องมองแหวนวงนั้นที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นิ้วมือตามจุดประสงค์ แต่ถูกกลับนำมารอยกลายเป็นสร้อย ยิ่งทำให้แหวนวงนี้อยู่ใกล้หัวใจของธรที่มีแต่มินมากขึ้นไปอีก และทามเองก็รู้ว่าธรก็คงคิดแบบนั้น ธรที่ตอนนี้ริมฝีปากกำลังจะสัมผัสกับริมฝีปากของทามก็ต้องหยุดชะงัก เพราะสัมผัสได้ว่าทามนั้นได้หยุดนิ่งและกำลังก้มหน้าเหมือนจ้องอะไรบางอย่างอยู่ ธรณ์ลืมตาขึ้น ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ทามถอยตัวออกห่าง ทามค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสกับแหวนวงนั้นที่อยู่กลางอกของธร ปลายนิ้วอุ่นสัมผัสกับแหวน แต่ในบางครั้งก็สัมผัสโดนผิวบริเวณแผงอก เป็นเหมือนกับการเตือนสติอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นเองที่ทำให้ธรถึงกับสะดุ้ง ไม่ใช่เพราะทามที่กำลังสัมผัสกับร่างกายของเขา แต่เป็นเพราะมันทำให้เขานึกได้ว่าตอนนี้เขากำลังใส่สร้อยเส้นนั้นอยู่ สร้อยที่ถึงแม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เขาก็ไม่มีวันคิดที่จะถอดออก สร้อยที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เขาได้ให้สัญญากับตัวเองไว้ และเป็นสร้อยที่ตลอดทั้งคืนนี้ เขาลืมว่าเขากำลังใส่มันอยู่ แสงสลัวที่ลิบหลี่จากความทรงจำส่องกระทบกับแหวนวงนั้น ปรากฏความแวววับมากขึ้นกว่าความเป็นจริง ทุกปลายนิ้วที่ทำสัมผัส มันยิ่งทวีคูณความทรงจำที่ทะลักไหลบ่าเข้ามาอย่างท่วมท้น ความทรงจำสำหรับเพื่อนที่ดีที่สุดที่ไม่ว่าเขาจะอยู่ช่วงไหนของชีวิต เขาก็จะมีเธออยู่ข้างๆ ถึงแม้ว่าจะมีความฝันที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายในความฝันนั้นของเธอก็จะมีเขาอยู่เสมอ ความเย็นเชียบของโลหะวิ่งตรงเข้าสู่สมองของทาม เป็นเหมือนเครื่องกระตุ้นให้นึกถึงความเห็นแก่ตัวในอดีตอย่างเฉียบพลัน ถ้าเขาจะมีโอกาสพูดกับมินอีกครั้ง นี่ก็คงเป็นสิ่งเดียวที่เขาอยากจะพูด มิน ไม่แปลกใจเลย ว่าคนที่ดีอย่างเธอ ใครอยู่ใกล้ก็ตกหลุมรัก มันไม่สำคัญเลย ว่าสิ่งที่กูต้องการในตอนนี้คืออะไร แต่มันสำคัญแค่ว่า มึงมีค่ากว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด มิน กูอยากให้มึงรู้ไว้ว่า มึงจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่กูจะรัก ทามเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าของธรที่แสงสว่างอันเล็กน้อยส่องให้เห็นถึงคราบน้ำตา ธรยิ้มออกมาอย่างรู้ความหมาย ความหมายที่ส่งตรงออกมาจากหัวใจที่รั่วซึมที่ไม่สมประกอบของแต่ละคน เขาไม่คิดเลยว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะมีค่ากับพวกเขาได้มากมายขนาดนี้ ทามอ้าแขนออกเหมือนกับว่า เขากำลังรอที่จะให้ และรอที่จะรับการเติมเต็มจากหัวใจที่ขาดขาดเกินเกินของเขา ธรไม่รอช้ารีบสวมกอดทามในทันที ละอองแห่งความอบอุ่นลอยฟุ้งไปทั่วทุกอณูในอากาศ ทุกสัมผัสมันมีค่ามากกว่าความรักใดๆ น้ำตาที่ไหลรินของแต่ละฝ่าย ต่างหยดลงสัมผัสกับผิวกายของกันและกัน จนน้ำตานั้นต่างชะล้างความรู้สึกผิดหรือตัวตนในอดีตของแต่ละคนจนหมดสิ้น มันน่าแปลก ถึงแม้ทามและธรณ์จะอยู่ในห้วงของเวลานี้กันแค่สองคน แต่พวกเขากลับรู้สึกถึงมินที่กำลังโอบกอดพวกเขาอยู่ด้วย ทามไม่เคยรู้สึกถึงความเติมเต็มจากความรักได้ถึงขนาดนี้ ทั้งจากธรณ์และจากเพื่อนที่ดีที่สุด มิน ไม่ว่าอะไรจะรอเขาอยู่ข้างหน้า หลังจากจุดเชื่อมต่อของช่วงเวลานี้ เขาก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความตาย สำหรับพวกเขาทั้งสอง ถ้าจะให้คำจำกัดความ พลังที่มาเติมเต็มในครั้งนี้ นี่คงจะเป็นอะไรที่อธิบายได้ยาก แต่มันก็พอมีคำหนึ่งที่ใกล้เคียง ถึงแม้ว่าคำนั้นมันจะไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งของความจริง คำนั้นมันก็คงเป็นคำว่า มิตรภาพ ถ้าพรุ่งนี้กูตาย กูจะไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลย กูก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจเหมือนกัน ธรณ์ตอบในขณะที่ดึงเสื้อสีเทาที่เขาเพิ่งสวมให้คลายออกจากการแนบลำตัว เนื่องจากความชื้นที่เขาเพิ่งเช็ดตัวให้กับทามเมื่อเกือบครึ่งชั่วโมงที่แล้ว มึงว่าปีหน้าโลกจะแตกจริงปะ สายตาของทามยังคงจับจ้องมองท้องฟ้าเบื้องหน้า ใครจะรู้วะ จริง อนาคต ใครจะรู้ล่ะเนาะ เสียงชายหนุ่มทั้งสองที่กำลังพูดถึงเรื่องจุดจบทั้งกับของโลกและกับทางของชีวิต มันถูกพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย พวกเขาทั้งสองนอนบนผ้านวมที่อยู่ในห้อง ซึ่งตอนนี้ถูกลากออกมาอยู่ที่ระเบียง มึงว่าชีวิตหลังจุดจบมันจะเป็นยังไงวะ ทามที่กำลังเอนกายมองดูดาว หันมาสบตากับธรเพื่อถามคำถาม ของโลกหรือของมึง ธรถามคำถามที่เจือไปด้วยความรู้สึกขบขัน สองอย่างอะ ก็คงมืดมืดมั้ง คนเราถ้าตายมันก็คงไม่รู้สึกอะไรหรอก ธรตอบคำถามในขณะที่เขาแหงนหน้ามองดูดวงดาว แล้วมึงคิดว่าการมีชีวิตคืออะไรวะ สายตาของธรยังคงจับจ้องมองดวงดาวนั้น ก็อาจจะเป็น ความเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่ทำให้เรายังคิดว่าการมีชีวิตยังมีคุณค่า ก็อาจจะเป็น ความหวัง ธรณ์หันกลับมามองทามเหมือนกับว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างในประโยคสุดท้ายที่เขาเพิ่งพูด งั้นก็แปลว่า ความตายก็คือการมีชีวิตดิ ถ้าบอกว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ความตายมันก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่ง ก็อาจจะใช่นะ ไม่แน่ ความตาย มันอาจจะเป็นจุดจบของการมีชีวิตในโลกใบนี้ ซึ่งมันก็เป็นเพียงแค่ประตูไปสู่การมีชีวิตในโลกใบใหม่ที่เราไม่รู้จักก็ได้ เรื่องการเปลี่ยนแปลงยิ่งลงลึกยิ่งงงนะว่าไหม สายตาที่บ่งบอกถึงความฉงนเมื่อลองคิดภาพตามที่ธรณ์พูด ไม่มีใครรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงที่จะไปสู่อนาคตหรอก ไม่แน่ ปีหน้าโลกอาจจะยังไม่แตกก็ได้นะ พวกคนในอนาคต อาจกำลังหัวเราะเรา ที่พวกเรามัวมาแต่กังวลแค่การเปลี่ยนตัวเลขจากเลข19เป็นเลข20ก็ได้นะ คำตอบของธรณ์พูดออกมาในเชิงประชดเสียดสีในความตลกร้ายของการเปลี่ยนแปลง ทามมองออกไปนอกระเบียง ดวงดาวที่เต็มท้องฟ้าในตอนนี้ดูน้อยลงกว่าเดิม อีกไม่กี่ชั่วโมงก็คงเช้าแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็ไม่รู้เนาะ เสียงละเหี่ยจากความเหนื่อยมาทั้งวัน บวกกับความเหนื่อยของโรค ที่ทามรู้สึกได้ว่าใกล้ถึงจุดจบมากขึ้นทุกที เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็คงใกล้ขึ้นแล้วแหละ ธรณ์มองตรงไปข้างหน้าที่มีแต่ความมืด ซึ่งไม่ต่างอะไรไปจากความตาย แต่เขาก็รู้ว่าอีกไม่นาน ความมืดนั้นก็จะหายไปจนหมด เพราะมีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่เข้ามาแทนที่เหมือนกับความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ มึงจำที่กูเพิ่งบอกเมื่อกี้ได้ปะ กูพูดจริงๆนะ กูจะไม่เสียใจที่มึงตาย เพราะกูรู้ว่ามึงได้ทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว แล้วมึงก็คงไม่เหลืออะไรให้ติดค้าง แต่ กูก็ยังอยากให้มึงยังมีความหวังที่จะอยู่ต่อนะ สายตาของธรณ์จ้องมองตรงเข้ามาในสายตาของทาม และทามก็รู้สึกว่าถ้ามินอยู่ มินก็คงต้องมองเขาแบบนี้เหมือนกัน ทามละสายตาจากธรณ์เขาพลิกตัวมองตรงไปข้างหน้า ทามไม่รู้ว่าควรตอบว่าอย่างไร เพราะทามก็รู้ว่าจุดจบของเขา มันคงจะมาถึงอีกไม่นาน ถ้ากูรอด เดี๋ยวกูจะเขียนจดหมายมาหามึงบ่อยๆนะ เชยว่ะ ตอนนี้ใครๆ เขาก็เล่น MSN กันหมดแล้ว คำตอบของธรณ์สามารถทำให้ทามขำออกมาได้ เออ จะถามตั้งนานละ ทามเอ่ยขึ้นหลังจากเสียงหัวเราะได้จางหายไป ว่า ทำไมชื่อธรวะ ธรถอนหายใจเฮือกใหญ่เพราะนึกว่าเรื่องที่ทามถามจะเป็นเรื่องจริงจัง โห นึกว่าจริงจัง ธรละสายตากลับมามองที่ดวงดาว ก็จริงจังนะเว้ย เชื่อไหม ตอนแรกที่กูรู้ว่ามึงชื่อจริงชื่อธร ชื่อเล่นก็ยังชื่อธร แล้วแถมยังเขียนเหมือนกันอีก มันน่าตื่นเต้นนะเว้ย น้ำเสียงที่ดูสูงขึ้นของทาม บ่งบอกถึงความสนใจ เออ ก็แม่ตั้งให้ ทำไงได้วะ แล้วมันมีความหมายปะ ก็ต้องมีดิ ธรได้แต่ขำ พอคิดเล่นๆว่า จะมีใครตั้งชื่อลูกไม่ให้มีความหมายบ้าง แปลว่าอะไรวะ ธรพยายามนึก แต่ก็นึกไม่ออก เขาจำไม่ได้ว่าแม่เคยบอกว่าอะไรเมื่อตอนเด็ก จนกระทั่งสายตาของธรหันกลับมามองที่ใบหน้าของทาม เขาก็นึกถึงความหมายของชื่อนั้นออกมาในทันที คงไว้ซึ่งความทรงจำ สายตาที่ธรมองมา มันทำให้ทามรู้สึกถึงเวลาที่หยุดเดิน ความหมายดีจัง คิดสดปะเนี่ย เสียงหัวเราะของทามดังออกมา เป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เขาหลุดจากภวังค์นั้น แล้วชื่อมึงอะ ทามวัด ธรถามทาม ซึ่งทามก็นิ่งเงียบไม่กล้าตอบ จนเขารวบรวมความกล้าอยู่นาน แข็งแรง ทามหลบตา แข็งแรง ทำไมชื่อมันดูตรงข้ามความจริงจังวะ ธรหัวเราะกาก อย่าล้อดิ เสียงอ้อนวอนเจือกับความเขินอายดังมาจากลำคอ ธรได้แต่พยายามกลั้นขำให้ได้มากที่สุด สายตาที่จับจ้องหมู่ดาวทำให้ธรนึกถึงสิ่งที่อยากจะพูดออกมา จะเช้าแล้วเหรอวะ อยากอยู่แบบนี้ไปนานๆเลยเนาะ ฟังเพลงกันไหม ภาพหันหน้าควับกลับมา เมื่อเขาเพิ่งนึกอะไรดีๆออก มันจะไม่พังอยู่หรอเนี่ย เปียกขนาดนั้น ธรนึกถึงสภาพเครื่องเล่นเทป แต่ยังไม่ทันที่ท่านจะพูดอะไรต่อ ทามก็รีบลุกขึ้น เขารีบเดินไปหยิบเอาตลับเทป และเครื่องเล่นที่กองอยู่แถวๆราวระเบียงที่เขาตากเสื้อไว้ ในระหว่างที่ธรรอทาม ธรก็เริ่มคิดถึงเรื่องอนาคตของเขา โดยที่ไม่มีอดีตมาเกี่ยวข้อง ซึ่งนั่นมันก็นานมาแล้วที่เขาได้คิดแบบนี้ เขาจ้องมองไปที่หมู่ดาวต่างๆ ประหนึ่งว่านั่นคือแผนที่ดาว แต่ไม่นาน ทามก็กลับเข้ามาในผ้าห่มอุ่น พร้อมกับใบหน้าที่ชื่นบาน ในมือถือตลับเทปและเครื่องเล่นแบบพกพา ที่สมบุกสมบันไม่ต่างไปจากกล้องของธรสักเท่าไหร่ ตลับเทปหนึ่งถูกสอดเข้าไปในเครื่องเล่น ก่อนที่หูฟังจะถูกใส่เข้าไปในหูข้างหนึ่งของธรณ์ที่กำลังนอนหนุนหมอน ทามเอนตัวลงบนหมอนที่อยู่ข้างๆธรณ์ เขาหยิบเอาหูฟังอีกข้างหนึ่งที่เหลือใส่เข้าไปในหูของตัวเองพร้อมกดเล่นเพลง เสียงพริ้งพราวของเครื่องดนตรีประเภทหนึ่ง ดังขึ้นประหนึ่งการบอกอารมณ์ของเพลงที่พริ้งพราวไม่ต่างไปจากดวงดาวของค่ำคืนนี้ เสียงกีตาร์บรรเลงคลอกับจังหวะกลองที่อ่อนหวาน ทั้งสองแทบจะหลับตาลงเพราะเสียงดนตรีที่ฟังสบายจนเหมือนเป็นเพลงขับกล่อมในค่ำคืนนี้ เสียงนักร้องหญิงรำพันถึงการที่เธอรอเจอใครบางคน ใครที่เป็นเหมือนสิ่งที่ขาดหายไปจนวันหนึ่งการรอคอยของเธอ ก็ได้สิ้นสุดลง ไม่ว่าจะเพราะเหตุใดก็ตามตอนนี้เขาคนนั้น ได้อยู่ข้างหน้าเธอแล้ว ชีวิตของเธอกลับมาสดใสอีกครั้ง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ยิ่งทามฟังเพลงนี้เท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกได้ว่าเพลงนี้มันได้สรุปเรื่องราวการรอคอยของเขาที่เกิดขึ้นในวันนี้ เสียงดนตรีหยุดไปเหมือนกับว่าหญิงสาวคนนั้นกลั้นหายใจเตรียมจะบอกความในใจให้ชายที่เป็นจุดหมายแห่งการรอคอยของเธอ อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกันสักที ทามค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ธรณ์ศีรษะของเขาพิงหนุนไหล่ที่แข็งแรงของคนที่เป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงประหนึ่งว่าอยากให้เวลามันหยุดเดินอยู่แค่ตรงนี้ ดวงอาทิตย์คงกำลังจะขึ้นอีกไม่ช้า แล้วค่ำคืนของความฝันนี้ก็คงจะต้องกลายเป็นฝันต่อไป ได้โปรดอยู่ให้นานกว่านี้อีกหน่อย ให้มันได้ทดแทนวันคืนที่เราต้องห่างกัน ถึงแม้จะรู้ว่าคืนนี้คงจะเป็นคืนสุดท้าย เพลงยังคงเล่นต่อไปจนจบ แม้ว่าเขาทั้งสอง จะแทบไม่ได้ฟังเนื้อเพลงกันแล้วไม่คงเป็นเพราะความอ่อนเพลียก็คงเป็นเพราะความรู้สึกที่มันมากล้นจนพวกเขารู้ตัวอีกทีก็ถึงประโยคสุดท้ายของเพลง อยากเติมเต็มความรักให้เต็มหัวใจ ทามรู้สึกถึงน้ำหนักที่กดอยู่บนศีรษะของเขา จะเรียกได้ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองกำลังอยู่ในสวงสวรรค์ที่มืดที่สุดก็ได้ ความมืดที่พวกเขาหลับตาแต่มันช่างเต็มไปด้วยแสงสีทองของความรู้สึกอบอุ่น หัวใจที่พองโตและเติมเต็มส่องประกายระยิบระยับไม่ต่างอะไรไปจากผีเสื้อน้อยตัวหนึ่งที่บินอย่างสวยงามในทุกที่ที่มันไป ธรณ์ คงไว้ซึ่งความทรงจำ ทามพูดทวนความหมายของชื่อของชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆเหมือนกับว่า เขากำลังย้ำเตือนสิ่งที่เขากำลังจะทำ